ราคาทองคำวันที่ 27 กรกฎาคมให้ไวเลยปรับลงอีกแล้วเทียบราคาปิดวันนี้ราคาทองคำประจำวันที่ 27 กรกฎาคมปรับลง 50 บาทเมื่อเปรียบเทียบกับราคาปิดของวันที่ 26 กรกฎาคมโดยราคาขายออกทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ราคาบาทละ 30,400 บาทตามข้อมูลล่าสุดจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำเมื่อเวลา 9:21 น.ที่ผ่านมาทองคำแท่งในประเทศราคารับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ 29,800 บาทขายออกที่ราคาบาทละ 29,900 บาทตามประกาศครั้งที่ 1 ประจำวันนี้ด้านราคาทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ 29,258 บาท 80 สตางค์ขายออกที่ราคาบาทละ 30,400 บาทส่วนราคาทองคำโลกหรือโกลด์สปอตอยู่ที่ระดับ 1,716 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ